สาวรับสามแล้วอ่ะ
ฮะ ปาดตัว
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะจ๊ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนค่ะ วันนี้นะคะทุกคนก็ เดี๋ยวโปรตานี่แล้ว จะขายสบู่แล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ ไหนใครได้ฟังเพลงนี้แล้วบ้างทุกคน ใครได้ดูแล้วบ้าง ดูแบบนางร้าย ได้ดูนางร้ายหรือยัง
ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป
ก็จบสำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสด อยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน เอาลูกมันนี่มาเลี้ยงหน่อยไม่ได้หรอกมิง มันนี่ลูกมันนี่คือขายนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าหมดเยอะมากทั้งค่ายาบำรุง ค่ายาบำรุงค่า โอ้โห เดี๋ยวค่าทำคลอดอีก ค่าฝากท้องอีกนะคะ แล้วก็ค่าผสมด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเป็นเอ่อเป็นปอมแท้นะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะออกมาเป็นปอมทีคัพด้วยนะคะ ราคาน่าจะไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน นะคะทุกคน ใครแบบอยากได้ลูกมันนี่นะคะ ก็ รอได้อีก ยี่สิบ วันคลอด แต่ว่าก็ต้องอยู่ในความดูแลของแม่ ประมาณ สอง เดือนถึงจะขายได้นะทุกคน รอได้เลย ก็อยากขอแค่ฉันได้หัก บอกแค่อีหยังทั้งนั้น อุ้ยวันนี้ว่าจะไปตลาดมารวยจะไปซื้อตัวนี้ก็ยังไม่ได้ไปซื้อเลย ตัวมาเสียบต่อไม้อะ มันยังต่อไม้ไม่ได้เลยค่ะทุกคนเสียงมันไม่ได้อะเดี๋ยวจะต้องแบบไปซื้อตัว ตัวแปลงนะคะ อยู่ร้านโทรศัพท์แบบดีๆมาก่อน ประมาณตัวละสาม สามสี่ร้อยอะ อยากใช้ครีมพี่ย่าจัง ครีมนะคะ เป็นเป็นเซรั่มจ้ะ เป็นเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มมาร์คทุกคน ตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มมาร์คกลางคืนมาร์คหนาๆเลย ก็จะกลายเป็นมาร์คนะคะ กลางวันทาบางๆนะคะ ตัวนี้คือโอ้ยทุกคนเขากลับมาซื้อซ้ำกันเต็มแล้วใครยังไม่ได้ใช้ถือว่าเชยมากเลยแฟนคลับธัญญาจริงๆอืม บอ หลายคนนะคะสงสัยว่าเออทำไมแบบ อันเนี้ยเรื่องหน้าเราจะเราไม่พูดถึงอยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเนี่ย หน้าใสหน้าแบบโอเค เพราะว่าตัวนี้นะคะ แล้วเราจะมาพูดเรื่องผิวตัวกันทุกคนแล้วก็พูดเรื่องของแบบออร่าที่มันออกมาแบบชัดเจนจากที่แบบทุกคนแบบดูรูปธัญญาทุกวันน่ะ ก็จะเห็นว่าแบบเออธัญญาดูเปลี่ยนไป ดูเปลี่ยนไปจากจากเดิมมากๆในเรื่องของผิวนะคะ เพราะว่ามันดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ในเรื่องของผม มีช่วงหนึ่งที่ผมดูแห้งเสียมากเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ผมดีขึ้นแล้ว นี่ตอนนี้ผมดีขึ้นแล้วเงาขึ้นแล้วนะทุกคนแล้วก็เล็บเนี่ยเป็นคนชอบกัดเล็บแล้วก็เล็บบางมาก ตอนนี้เล็บก็แบบดีขึ้น ทุกคนผมไม่ร่วงด้วย คือเป็นคนที่ผมร่วงอ่ะจากปกตินะคะ แต่ว่าตอนนี้คือผมสุขภาพดีแล้วผมแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ผิวดูแบบออร่าขึ้นมากๆ ทุกคนดูมันแบบมันใสอ่ะ มันใสออกจากข้างในอ่ะทุกคน มันใสออกจากข้างในสู่ภายนอก แล้วก็พวกสิวประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันลดลงมากๆนะคะ แล้วพวกรอยดำรอยแดงฝ้าอากาศจุดด่างดำคือเราใช้ตัวนี้ช่วยอยู่แล้ว แต่เราจะยับยั้งไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีกด้วยการกินบำรุงจากภายในสู่ภายนอกนะคะทุกคน ศีลข้อสามเคยท่องกินอะไรนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะคะ ทุกคนจะมาบอกแบบละเอียดเลย แต่ฉันบ่ให้ฮัก แป๊บนึงนะทุกคน จะมาบอกแบบละเอียดเลยทุกคน แล้วก็มีโปรโมชั่นที่แบบว่าโคตรถูกเลย ใครที่บอกว่าซื้อวันแม่นะ ทุกคนตอนวันแม่น่ะไลฟ์ไปใช่ป่ะ แล้วก็แบบ แล้วก็แบบได้ขายไปแบบเยอะมากๆ ได้โปรที่โคตรคุ้มนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่โปรวันแม่ แต่ว่าก็ถูกเหมือนกันค่ะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเอ่อบอกก่อนดีกว่ามันเป็นอะไร แม่บอกพี่วันเอาน้ำกับแก้ว เอาแก้วใส่น้ำกับช้อนมา เดี๋ยวจะชงให้ดูแบบสดๆนะทุกคนว่านี่คือคอลลาเจนนะคะทุกคน คอลลาเจนเวลยูคอลลาเจนนะคะทุกคนธัญญาเป็น partner ร่วมกับเฮียฮอเลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้นะคะพรีเซนเตอร์ของเรามีใครบ้างรู้ไหมมีพี่แต้ว พี่แต้วแล้วก็พี่แพทณปภานะคะ แล้วก็มีพี่เจนนี่นะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าแบบถ้าเกิดมันไม่ดีจริงๆพรีเซนเตอร์ไม่ขนาดนี้ เออ ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำช่วยช่วยเรื่องสิวช่วยเรื่องฮอร์โมนในร่างกายกระดูกและข้อสำหรับคนที่แบบมีอายุแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องผมเห็นชัดมากเพราะว่า คำว่าคอลลาเจนอะทุกคนมันแบบมันเกี่ยวกับผมเกี่ยวกับเล็บเกี่ยวกับกระดูกและก็ผิวกระจ่างใสนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้กินได้ทุก ทุกเพศ เออเอี่ยม กินทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเห็นผลแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ใครนะพ่อแม่ผู้ใดที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบกระดูกแบบกอดแก๊ดกอดแก๊ดอย่างสี่ให้ลองกินตัวนี้เบิงนะคะทุกคนกินตัวนี้เบิงบอกเลยว่าเห็นผลนะคะ เจ็ดถึงสิบสี่ มื้อนอกจากว่าสิกระดูกกอดแก๊ดนี่สิเซาแล้วเพิ่นยังสิแบบว่าผิวเพิ่นยังสิแบบว่าออกแบบชมพูอองตองอ่ะนะแล้วก็ออกกระจ่างใสแล้วก็ผมเล็บอหยังแบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิดีขึ้นนะคะทุกคนตัวนี้กินได้แบบทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ พี่บันไม่อยู่ที่ เดี๋ยวจะชงให้ดูทุกคนตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่แบบว่าหลายคนหลายคนบอกว่าอุ๊ยมันสีคิ้วบอมันสีแบบขาวบอนะคะตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่แบบว่าสำหรับตัวธัญญาเองนะคะ รู้สึกว่าแบบมันบ่ได้แบบรู้สึกว่าขาวขนาดนั้นนะทุกคนถ้าใครถ้าใครกินยากนะทุกคนถ้าใครกินยากแนะนำให้กินใส่กาแฟ หรือโอวัลตินตอนเช้านะคะแนะนำว่าให้กินตอนท้องว่างนะทุกคนใครสนใจนะคะแม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าขอเข้าเฟซก่อน มันมีปักหมุดไหมอ่ะ ทำไมมันไม่ขึ้นปักหมุดวะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน Facebook เข้าตรงไหนเนี่ย มันขึ้นปักหมุดไหมทุกคน โอเคขึ้นปักหมุด ขึ้นปักหมุดอยู่นะคะใครที่สนใจนะคะทุกคน ใครที่สนใจสามารถคลิกที่ ไลน์ แอดธัญญาปักหมุดไว้ได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะชงให้ดูกันแบบสดๆเลยทุกคน โปรโมชั่นที่แบบโคตรถูกถูกเลยเดี๋ยวยังไม่บอกดีกว่ายังไม่บอกโปรโมชั่นเพราะโปรโมชั่นวันนี้ก็แบบตื่นเต้นพอสมควรน่ะเพราะว่าจากปกตินะที่เราขายแบบโปรหนึ่งปกติหนึ่งหนึ่งกระปุกอะมันเก้าร้อยเก้าสิบใช่ป่ะแต่วันนี้นะคะมันจะเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งก็คือสองกระปุกเอาไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบส่งฟรีเก็บปลายทางนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันมีโปรอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นนะคะขอชงให้ดูก่อนอันนี้เดี๋ยวจะหาว่ากินไม่จริงทุกคนเสร็จละ เดี๋ยวจะหาว่ากินไม่จริงนะคะกินจริงนะคะแล้วก็แม่ก็กินด้วยทุกคนมาดูนี่คือหมดแล้วนะคะทุกคนหมดไปสองกระปุกแล้วนะคะ เดี๋ยวกลัวไม่เชื่อเดี๋ยวในระหว่างที่ชงอ่ะ ให้แม่มาพูดว่ามันแบบมันดีไงเพราะว่าแม่กับธัญญากินกินด้วยกันนะคะทุกคน
ในคลิปนี้เหรอ